สวัสดีทุกคน ตอนนี้มาดึกๆกันนิดนึงนะจ๊ะมาต่ออีกคลิปหนึ่งเพราะว่ามีรายละเอียดสำคัญเพิ่มเติมที่แอดเนี่ยอยากจะมาพูดในคลิปนี้กันด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่ชาวเน็ตหลายๆส่วนหลายๆคนเลยละกันนะที่แอบคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมไลฟ์มันถึงปิดจบเร็วขนาดนี้ฉันตั้งตัวไม่ทันยังเห็นลูกสาวได้ไม่เต็มอิ่มเลยแบบอะฮะ ปิดจบแล้วอะไรเงี้ยแอดก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมเขารีบปิดไปไหนหรอแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ปล่อยวิดีโอให้นักข่าวถ่ายแล้วก็ต้องมานั่งปล่อยกันทีละกระจอกกระจอกกระจอกเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูกันว่าอ้าวมีอะไรกันอีกไหมสรุปแล้วก็มีการสัมภาษณ์แล้วก็มีการพูดคุยซึ่งตรงนี้จริงๆและแอดมองว่าควรจะขยายเวลาในการไลฟ์ให้มาถึงตรงนี้เลยส่วนไปเจอผู้โชคดี50ท่านอะไรอย่างเงี้ยแอดก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ตกลงเขาเจอกันตอนไหนเพราะว่าคลิปสัมภาษณ์บนเวทีก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเนาะทำไมถึงไม่ถ่ายทอดสดตรงนี้ไปด้วยก็เห็นพี่ลูกกงพี่ลูกกอล์ฟคุณถาปณีหนึ่งอะไรหนึ่งนะซึ่งตรงนี้ชักจะดูไม่ออกแล้วว่ามันเป็นความผิดพลาดที่แบบไลฟ์หลุดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่มีการแบบออกมาชี้แจงก็คือปล่อยให้คนงงไปเลยแล้วก็ตัวเองก็ทำงานกันต่อสัมภาษณ์อะไรกันแบบฮะตกลงตรงนี้มันควรอยู่ในไลฟ์หรือเปล่าหรือหลุดหรือยังไงไม่มีมาออกมาขอโทษไหมหรือปล่อยลอยปล่อยเบลอหรือเปล่าจ๊ะเพราะก็มีคนตั้งคำถามหลายคนเหมือนกันนะพอเห็นคลิปวิดีโอสัมภาษณ์ปล่อยออกมานั่นเองนะจ๊ะอ่ะในส่วนนั้นอ่ะเราก็ปัดจบไปก่อนเดี๋ยวเพราะตอนนี้นะจ๊ะมีในส่วนของ Lisa Impact จะมาฝากกันเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยให้คุณถาปณีเนี่ยเขามาทำการ confirm แล้วก็ยืนยันในสิ่งที่แอดพูดกันนิดนึงด้วยเสียงของเขาเองเลยจ้ะไปชมวิดีโอตัวนี้กันนิดนึงนะ
ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลบัวแดง <laughs> ทะเลบัวแดงสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ทุกคนตบมือได้เลย อันนี้มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่ที่สองก็คือรายได้ที่ชุมชนและคนที่ประกอบการ บริเวณรอบสถานทะเลบัวแดงเนี่ยได้รายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกัน อันนี้แหละค่ะมันก็คือลิซ่าเอฟเฟกต์ ซึ่งต้องบอกว่าการที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็น เหมือนกับเป็น brand ambassador ให้กับประเทศไทย เราก็คิดว่าในโลกของ ปัจจุบันเนี่ย digital world เนี่ยนะคะ พวกเราอยู่ในโลก
นี่แหละนี่แหละเป็นยังไงทุกคน ซึ่งก็ต้องบอกว่า Impact ของลูกสาวของเราไม่ธรรมดา ดอกบัวแดงนะจ๊ะถึงไม่ว่าจะโปสเตอร์จะโดนด่าโดนติชมยังไงก็ตามทีแต่สุดท้ายการโปรโมทมันก็ได้ผลและประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมีการสรุปรวบยอดข่าวตรงนี้ออกมาว่าลิซ่าพ่นพิษความปังทะเลบัวแดงอุดรแตกนักท่องเที่ยวแห่ตามรอยแน่นทุ่งอุดรธานีกลายเป็นปรากฏการณ์ลิซ่าเอฟเฟกต์ล่าสุดรายงานระบุว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นและจีนพากันเดินทางมาถึงเรือบ้านเดียมตั้งแต่เวลาประมาณตี 4ถึงตี 5คุณพระคุณเจ้าเพื่อต่อคิวขึ้นเรือให้ทันแสงแรกของวันตามรอยท่าโพสสุดละมุนของลิซ่าภายใต้คอนเซปต์ Feel All the Feelings ส่งผลให้เรือนำเที่ยวกว่า700ลำถูกจองเต็มเกือบตลอดทั้งวันสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับชุมชนในพื้นที่อย่างมหาศาลซึ่งจริงๆเอฟเฟกต์ตรงนี้เคยเกิดขึ้นอย่างมหาศาลที่บุรีรัมย์นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกินหรืออะไรก็ทำให้โอ้โหคนสัญจรไปจนฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาแกเข้าใจไหม ลูกสาวของเรานี่ <laughs> คือแบบว่าสุดๆตัวตึงตัวจริง นักท่องเที่ยวเข้ามากันจนแบบว่าต้องมีเห็นภาพแบบเจ้าหน้าที่ออกมาเฝ้ากันมากยิ่งขึ้นกว่าปกติด้วยเพราะว่าผู้คนเนี่ยสัญจรไปมากันมากผิดปกติ และอาจจะต้องมานั่งดูแลความเรียบร้อยกันนะจะเดี๋ยวเดินชนกันเดี๋ยวอะไรกันหรือเปล่าวุ่นวายเอ่ยได้ตรงนี้ก็มีหน่วยงานในส่วนของทีมงานต่างๆ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับเขาพร้อมให้บริการใครที่ไปก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะในช่วงนี้เพราะคนเยอะอย่างแน่นอนนั่นเองนะ พอได้ยินแบบนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจที่ลูกสาวของเรานั้นก็คงไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยสร้าง Impact ได้มากมายขนาดนี้จากการที่คุณฐาปนีเขาก็พูดแล้วลูกสาวเราโอ้กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเอาออกไมค์ไปเลยนะจ๊ะเข้าใจไหมเอ็นดูไม่ไหวแก ซึ่งจริงๆก็มีอีกวิดีโอประมาณ 2 ตัวที่จะปิดในคลิปนี้นะจ๊ะก็คือพี่วูดดี้นั่นแหละแอดรู้สึกว่าวิดีโอของเขาเนี่ยมันชัดแล้วก็ HD อยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยที่มากยิ่งขึ้นจากคลิปพี่วูดดี้2คลิป แล้วก็มีคุณออนสมฤทัยอยู่ในเฟรมมีแฟนของพี่วูดดี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็ไปหวีดกันต่อเลยกับคลิปบรรยากาศสั้นๆของพี่วูดดี้กันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัว say bye ไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะจุบูจุบู happy ทุกคนนะ
Please give a round of applause for amazing สวยงามมากนะฮะ ใครลงโซเชียลมีเดียนะฮะ ทุกคำศัพท์ในภาษาไทยในพจนานุกรมของเราที่ปังๆ ดึงออกมาใช้ในวันนี้ให้หมดเลยนะฮะ ลำดับต่อไปนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขึ้นให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับน้องลิซ่านะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ก่อนที่เราจะพูดคุยกับนะฮะ Amazing Thailand Ambassador ของเรา ขอเรียนเชิญ